สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้กะแม่น้อยมาเลาะตลาด มาเลาะซื้อเครื่องใส่บาตรเนาะแม่น้อยเนาะ
บุญห่อข้าว
บุญห่อข้าวจ้ะพี่น้อง
คนก็หลายเด้อ
คนก็หลายหลายเด้
หลาย เอาเลาะกันเบิ่งอันนั้นก่อนเนาะน้องนัทเนาะ นัท สบายดีจ้ะพี่น้อง ซื้อเครื่องห่อข้าวพี่น้อง
คนเลาะก็หลายๆ เด้เนาะ
มาเด้อ มาเด้อ จักปีแล้วเฮาบ่ได้เว้า
คนก็หลายๆ เนาะ นี่พี่น้อง เครื่องห่อข้าว สบาย
สบายดี ยายก็มาเลาะตลาด แม่เฮาเฮ็ดพาข้าวลงอัน ลงวัด ลงวัดเดี๋ยวนี้ เออ ตอนเพลเด้ เฮ็ดลงเลยแล้วก็แล้ว แล้วก็แล้ว ตอนเช้าจั่งห่อข้าวเลยเนาะ อันนั้นเฮ็ดหยังแน่
แม่เฒ่าเพิ่นมาพี่น้อง
ฮะ ซื้อไก่นะ เออ เบิ่งมา ซื้อปลาเนาะแม่เนาะ เออ แล้วก็เอาหมักพริก
อาโกย ห้องใส่กัน
พ่อกับยายพี่น้อง ยายกันมาเลาะซื้อของกินลงวัด กิโลประมาณ รวมโล 20,000 แม่ ลูกหลานเนี่ย ได้หมด ลูกสาวก็เป็นสาวเด้ เฮ็ดต้นเขาสิเฮ็ด ของปลาน้องนัท
มาเลาะซื้อต้นจ้าพี่น้อง ต้นเนาะ
อันนี้ห่อข้าวเนาะ คนแรกนี่จังซื้อ อันนี้ห่อข้าวนะ
ยาปัวกระเพาะอักเสบ อักเสบลำไส้
พี่น้องหลายแฮง
ริดสีดวงลำไส้
เขาคือสิมาแต่เช้าขนาดเนาะ
กระเพาะทุกชนิด
เครื่องของหลายเลย ต้น
ยาปัวกระดงคอไข่ กระด้งเส้น กระด้งทุกชนิด ยาปัวไขหลังอักเสบ นิ่วไขหลัง นิ่วถุงเยี่ยว นิ่วถุงดี ยาปัวโรคเบาหวานธรรมดา และเบาหวานแตกเปื่อย ยาปัวความดันเลือดสูง ยาปัวประสาทลอยมึนอัมพาต ຢາແທນຈານຢູ່ໄຟ ແກ້ພິດກຳ ລອຍມຶນຄາໝໍ້ກຳ ຢາປົວອັກເສບປອດ ຫາຍໃຈຍາກ ວັນນະໂລກ ຫອບຫືດ ຂີ້ກະເຈີ ຫົວໃຈວາຍ ຫົວໃຈຜິວ ໂລກຫົວໃຈ ຢາປົວກົ້ນຕິ່ງ ກົ້ນໜໍ່ ຂາຍ 409
ຊື້ໝາກກ້ວຍຈ້າພີ່ນ້ອງ.
57 52 782.
ມາເລາະຊື້ แม่น้อยก็ซื้อหมากก้วยได้แล้วจ้า
ຊື້ຫຍັງເນາະ? ຂາຍໄດ້ນີ້ ຂາຍໄດ້ ເອົາໂລໜຶ່ງເດີ ໂລເທົ່າໃດ? ໄປເຮັດຄາວດຽວນະ ຊື້ເອົາຢ່າງໃດຢ່າງໜຶ່ງ.
ມາຊື້ໄອ້ປາສົ້ມຈ້າ. ມື້ນີ້ກະຄົນມາຫຼາຍຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຄື່ອງຂອງກະຫຼາຍ ໃບຕອງກະຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຄື່ອງຫໍ່ເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍຜິດປົກກະຕິ ເພາະວ່າມັນເປັນມື້ຫໍ່ເຂົ້າຈ້າ. แม่น้อยเพิ่นให้เงินขอทานจ้าพี่น้อง
เท่าใดอันนี้ฮะ? โอ้ เจ้านี่เลือกอีหลีเนาะ มันก็คือกันหั้นแหล้ว เขาทอนมาให้ข้อย ไปซื้อนั่นก่อนเด้อ ไป
ปิ้งปลาจ้าพี่น้อง
เอาบ่
ไปเลาะซื้อเครื่องอยู่ในก่อนเนาะ คนก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย เบิ่งพู้น ตลาดกะฝนตกกะอยากเปื้อนหน่อยหนึ่งจ้ะ สิแหน่เนาะ สิเข้าไปเลาะซื้ออันของกินใส่อันนั้นเนาะจ้ะเนาะ ใส่พาข้าวพี่น้อง
เออ ใส่พาข้าวอ่อนๆ เลือกมา เลือกมา ทอดเอา
สามมัด 20 ซี้นหมูปลาขาว
สามมัด 20 แม่
สามมัด 20,000 จ้ะ
สามมัด นี่นะมันนั่นแหละ เออ เอา ได้ ลงเดี๋ยวนี้ เมือเลยบ่ เออ ซื้อมาพุดเลยใช่ไหม
สิมาเลาะซื้อข้าวปุ้นจ้า
ข้าวปุ้นมันจะข้าวขาวเนาะ
คนก็เลื่อนอยู่
ได้ข้าวปุ้นหลายเนาะ
เอาเงินให้แล้วก็ลืมตัวนี้แล้วก็แห้งแล้วเนาะ เอาแหละ
ซุป 10,000 5,000 เลย
อันนี้ได้ขายเท่าไหร่
5,000
เอาตัวสุก
เอาสามอันเลย ข้อยสิใส่พาข้าวอันนี้ฮะ เอาสามอันเลย
เอาตัวสุกนำเด้อ
เออ เอาตัวสุกนี่ 10,000 เราขาย 10 ตรงไหน
ขายแต่ 10
เอา 10,000 ตัวสุกจ้ะ
ຄົນຫຼາຍໆຈ້າພີ່ນ້ອງ.
ຄົນຫຼາຍອີ່ຫຼີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແມ່ນ.
ຊື້ອັນນັ້ນ
ເຮີ້ຍ ຂຶ້ນແມ່ແຕ່ມື້
ເອົາເງິນຜູ້ນັ້ນໃຫ້ຂ້ອຍກິນນີ້ແຫຼະ. ນັ້ນເດ້.
ໃຫ້ໄດ້ ເອົາໃຫ້ໄດ້ ປ່ຽນມັນອ່ອນ.
ບັດມັນມາສົ່ງຄືນ ຜູ້ນັ້ນໃຫ້ຂ້ອຍກໍບໍ່ເຮັດກິນ.
ພໍ່ຄ້າໄດ້ວ່າມີຫຼາຍແບບ.
ຢ່າໄປເວົ້າຫຼາຍແບບ ແບບຊີ້ແຫຼະ ບັດຂ້ອຍທອນໃຜກໍບໍ່ເອົາຄືກັນ. ເຈົ້າກໍຈື່ໂລດ ໄປຊື້ເຄື່ອງ.
ເຈົ້າໃຜທອນ
ເນາະ ເອົາ 10 ພັນໃຫ້
ໄປເບິ່ງ ເອົາໂລດ ນັ່ງຂາຍເຂົ້າປຸ້ນຈ້າ.
ຊື້ຫຍັງອີກແມ່ນ້ອຍ?
ມີ ຢ່າແລ້ວລູກ ໄປຊື້ອັນນັ້ນ ເອົາລາບຊີ້ນມັນໄປເລີຍ.
ຊື້ລາບຊີ້ນຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນ.
ແມ່ນ.
ຊິໄປຊື້ໝາກໄມ້ກ່ອນຈ້າ. ໄດ້ແລ້ວຈ້າພີ່ນ້ອງ.
ຫຼາຍຢ່າງພີ່ນ້ອງ ລຸມພຸ້ມພົວເບິ່ງເຕັມລົດເລີຍນະ.
ລາໄປກ່ອນເດີຈ້າ ບາຍບາຍ.
ລາໄປກ່ອນນະຈ້າພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ.